สวัสดีครับ วันนี้ผมนุจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาสำหรับท่านที่ใช้ฟังก์ชันโทรฟรีของแอป TrueID แล้วพบว่ามีรายชื่อซ้ำๆกันเข้ามาในสมุดโทรศัพท์ของท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้กดใช้ฟังก์ชันโทรแชทนะครับ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ โทรและแชทกับเพื่อนเลย พอเรากดปุ๊บแอป TrueID จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อเนี่ยครับ ถ้าเราอนุญาตเข้าไปปุ๊บเนี่ยแอป TrueID เขาจะซิงค์รายชื่อกับที่อยู่ในสมุดโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วถ้าเผื่อเราเข้าแอปหลายๆ ครั้งในการโทรเนี่ย บางทีพอเข้าครั้งหนึ่งปุ๊บ มันก็จะซิงค์รายชื่อทีหนึ่ง พอเราเข้าหลายรอบกดใช้โทรหลายรอบ มันก็จะทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันอาจจะเกิดจากบั๊กของแอปนี้หรือว่าอะไรนะครับ ซึ่งมันทำให้มีบางรายชื่อของผมเนี่ย มันมีเยอะกว่านี้อีก อันนี้ที่ผมเห็นนี่คือ4อันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเบอร์ที่เป็นของ True เขาเองนะครับ เนี่ยครับ เบอร์นี้ก็จะมี2รายชื่อนะครับ เบอร์นี้ก็มี 4แล้ววิธีแก้ปัญหา ตอนแรกผมลองใช้วิธีนี้นะครับ กดที่จุด 3 จุดนะครับ แล้วก็จัดการรายชื่อที่เชื่อมต่อเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อเราไปกดลบเนี่ย มันจะลบรายชื่อของเราเบอร์นี้ทิ้งไปเลยนะครับ ให้กดที่จัดการที่รายชื่อที่เชื่อมต่อนะครับ แล้วเราก็กดกากบาทที่เป็นแอป TrueID ออกนะครับ อันนึงก็จะเป็น Google ที่เราซิงค์ไว้กับอีเมลนะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันบนสุดจะเป็นเบอร์ที่เมมไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ พอเรากดกากบาทของแอป TrueID ออกปุ๊บ ในนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ จากนั้นกดปุ่มย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยรายชื่อของเราเมื่อกี้ที่มีแอป TrueID อยู่ตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับ ลองกดปุ่มย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งครับ ทีเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงหน้ารายชื่อของเราเนี่ยซ้ำๆกันแบบนี้ครับ ถ้าเบอร์ของคุณที่มีรายชื่อของใครก็แล้วแต่มันก็จะซ้ำๆๆๆๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีแก้ปัญหาทำยังไงครับ สำหรับท่านที่จะลบแอปอันนี้ออกนะครับ ให้ทำวิธีนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กดเลือก Cloud และบัญชีผู้ใช้นะครับ ไปที่ Account ครับ มันจะมีบัญชีของ TrueID อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเผื่อเราลบแอป TrueID ทิ้ง Account นี้ก็ยังไม่โดนลบไปด้วยนะครับ จะยังอยู่ในโทรศัพท์ของเราแบบนี้นะครับ วิธีที่เราจะเอารายชื่อพวกนั้นออกต้องใช้วิธีนี้นะครับ เลือกไปที่แอป TrueID นะครับ กดจุด 3 จุดนะครับ แล้วก็เลือกลบ Account แล้วก็ยืนยันการลบอีกรอบหนึ่งนะครับ Account ของ TrueID หายไปแล้วนะครับ แล้วก็รายชื่อที่ซ้ำๆกันก็หายไปแล้วด้วย เข้าไปในรายชื่อแต่ละรายชื่อก็ไม่มีแล้วนะครับ ที่เป็นรูป TrueID วิธีแก้ปัญหาก็ต้องใช้วิธีนี้ แต่สำหรับท่านที่ยังจะใช้ฟังก์ชันโทรฟรีของเขาอยู่ ก็อาจจะต้องยอมให้มันมีรายชื่อซ้ำๆกันแบบนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเผื่อเราจะใช้เข้าไปโทรซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยรายชื่อมันจะมากขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมไม่ใช้ฟังก์ชันนี้ของเขาแล้ว แต่แอป TrueID ผมโหลดกลับมาใหม่ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันอื่นๆเข้าไปครับ แต่ว่าไอ้ฟังก์ชันโทรฟรีเนี่ยผมไม่ได้ใช้ละ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวซิงค์มาก็จะรายชื่อขึ้นมาเยอะแยะมากมายอีกครับ ก็แค่นี้ครับวิธีแก้ปัญหาสำหรับท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ